สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะแคลคูลัสระดับม.ปลาย นะเชื่อฉันนะลิมิต x เข้าใกล้สี่ square root x ลบสี่ ลู่เข้าหรือลู่ออก นะเชื่อฉันนะจะเชื่อว่า converge หรือจะเชื่อว่า diverge การตรวจสอบว่าลิมิตลู่เข้าหรือลู่ออกนะ คนที่หนึ่งนะเขามองอย่างนี้ว่าตอนที่ x น้อยกว่าสี่ นะในรูทติดลบหาค่าไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นลิมิตตัวนี้ก็เลยไม่มีค่า พอลิมิตเข้าใกล้สี่ด้านลบไม่มีค่าเข้าไปสรุปว่าลิมิต x เข้าใกล้สี่ square root x ลบสี่ diverge อีกคนนึงนะพูดอย่างนี้ x เข้าใกล้สี่ด้านบวก ตัวนี้มีค่าแล้วนะเพราะมันมากกว่าสี่นะมากกว่าสี่ลบสี่ก็เป็นเลขบวกถอดรูทไปแต่ก็ลิมิตมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ นะแล้วก็โดเมนตัวนี้เนี่ยมันคือช่วงปิดตั้งแต่สี่ถึง infinite เพราะฉะนั้นนะลิมิตตัวนี้ก็เลย สรุปได้เลยว่าเข้าใกล้สี่เฉยๆนั้นน่ะ ลู่เข้าด้วยและลู่เข้าสู่ศูนย์เชื่อฉันนะจะเชื่ออันบนหรือเชื่ออันล่าง มาดูเหตุผลกัน อันนี้คือนะตำราเรียนนะของนักเรียนม.ปลายนะอันนี้ก็ก๊อปปี้มาจากคู่มือครูรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง มาดูบทนิยามกัน A เป็นสับเซตของจำนวนจริง F เป็นฟังก์ชันจาก A ไปยัง R A ตัวเล็กเป็นสมาชิกของ A ตัวใหญ่นะ จำนวนจริง L เป็นลิมิตของ f เมื่อ x เข้าใกล้ A ซึ่งเขียนแทนด้วย ลิมิต x เข้าใกล้ A เน้นนะนี่ A เฉยๆนะ ลิมิต x เข้าใกล้ A f x เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อสำหรับทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์จะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon สำหรับทุก x ใน A ที่ absolute x ลบ a น้อยกว่า delta พูดโดยย่ออีกครั้งหนึ่งนะ ลิมิต x เข้าใกล้ a fx เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อ ทุก epsilon มากกว่าศูนย์มีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้นะทุกค่า x ที่อยู่ใน A และ absolute x ลบ a น้อยกว่า delta แล้ว absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon ด้วย ถ้าเราพิสูจน์ข้อความนี้ได้ก็จะถือว่า ลิมิต f(x) เมื่อเข้าใกล้ a มีค่าเป็น L อันนี้มาจากตำราเรียนของนักเรียนม.ปลาย อันนี้เป็นตำราเรียนแคลคูลัสหนึ่งของนิสิต ระดับปริญญาตรีนะของภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย f เป็นฟังก์ชันจาก d ไปยัง r d เป็นสับเซตของจำนวนจริง a เป็นจุดลิมิตของ d เราจะกล่าวว่า f(x) มีลิมิตเป็นจำนวนจริง L เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a และเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ลิมิต x เข้าใกล้ a เน้นอีกครั้งหนึ่งนี่ a เฉยๆนะไม่ใช่ a ด้านลบ a ด้านบวกนะ a เฉยๆเนี่ย ลิมิต x เข้าใกล้ a f(x) เท่ากับ L ก็ต่อเมื่อสำหรับทุกๆจำนวนจริงบวก epsilon ที่กำหนดให้ นะจะมีจำนวนจริงบวกเดลต้าที่ทำให้ absolute f(x) ลบ L น้อยกว่า epsilon ทุกค่า x ในโดเมนซึ่ง absolute x ลบ a น้อยกว่า delta แล้วก็มากกว่าศูนย์ นะสองบทนิยามนี้เหมือนกันนะ แต่นี้มาดูว่า นะลิมิตที่บอกเชื่อฉันนะจะเชื่ออะไรเชื่อว่าลู่เข้าหรือเชื่อว่าลู่ออกให้ epsilon มากกว่าศูนย์เลือกเดลต้าเท่ากับ epsilon ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้ก็มากกว่าศูนย์แน่นอนนะให้ x มากกว่าสี่น้อยกว่า infinite และ absolute x ลบสี่น้อยกว่าเดลต้าเนื่องจาก x มากกว่าสี่ absolute x ลบสี่ถอด absolute ไปก็ได้ตัวเดิมซึ่งมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น x ลบสี่มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้าแล้วนะแต่เดลต้ามันคือตัวนี้เนี่ยแทนค่าลงมาแล้ว เป็นเลขบวกถอดรูทสมการเหมือนเดิมตัวนี้ มาที่นี่ก็ลบศูนย์ก็เฉยๆไม่เป็นไรได้เท่าเดิมแหละนะจะได้ข้อสรุปว่า absolute ของ square root x ลบสี่ลบศูนย์น้อยกว่า epsilon ความหมายขณะนี้ก็คือทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์มีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ถ้า x อยู่ในโดเมนของฟังก์ชันและ absolute x ลบสี่น้อยกว่าเดลต้าแล้ว absolute square root x ลบสี่ลบศูนย์น้อยกว่า epsilon เพราะฉะนั้นลิมิตมีค่าเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นคำว่าเชื่อฉันในที่นี้ก็เชื่อได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้สี่ square root x ลบสี่มีค่าเป็นศูนย์ โดยไม่ต้องไปสนใจว่าตอนที่ x น้อยกว่าสี่มันจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อฉัน ลิมิตตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ สวัสดีครับ